สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะเอา CRF คันโปรดนะครับมาทำการฝึกซ้อมนะครับหลังจากที่มีพี่ที่ทำงานเนาะแกก็ซ้อมตรงนี้ประจำนะครับ แกมีมอเตอร์คอร์สนะครับแล้วผมจะเอา CRF มาลองเล่นดูบ้างนะครับ เข้าโค้งซ้าย อุ้ย บาน ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะครับ ขี่รถวนกลวยลองโค้งขวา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  ขวาก็ ไม่ง่ายนะฮะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้เนาะ ลองใหม่สิขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบานบาน <laughs> บาน ออกไกลเลย มา ลองซ้ายสิ ซ้ายได้อยู่ครับซ้ายเพราะว่าเท้าขวาเราประคองเบรกไว้เนาะ ซ้ายอีกรอบซ้าย ได้ซ้ายได้อยู่ <laughs> ติดขัดหน่อยนะครับขวาลองดู ขวา เฮ้ย นะฮะ ฝึกเรื่อยๆครับฝึกเรื่อยๆซ้ายโอ้ยสะบัดนะฮะสะบัดเอาใหม่ ใหม่ นี่ไป โค้ง ขวา ขวา โค้งขวามันเป็นขัดๆนะครับเป็น ติดนิดนึงเนาะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ขวา ยังไง ยังไง ได้ซ้าย นิดนึงมีสะบัดนะ สะบัดนิดนึง ไม่ได้ ขวาอีกรอบ ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมไม่ง่ายนะ ทำเป็นเลข8เห็นพี่แกทำง่ายๆแต่เรามาทำทำไมมันยากเนี่ย แขนตึงแล้ว มาเอาไหมรอบนึง <laughs> เหนื่อยฮะเหนื่อยครับไม่โกหกเหนื่อยฮะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ กล้วยโอ้ยเหลือแป๊บเดียวนะครับ บานเลย ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะ ลองอีกสักตั้งลองดู ขวา ขวาขวาอู้บานเลย ซ้ายนี่ได้อยู่ครับซ้ายเพราะว่าเท้าขวา อู้ย อืม <laughs> มา อีกรอบนึงครับยกล้อ จากการลองฝึกซ้อมจริงนะครับก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ลง ในสนามแห่งนี้นะครับสนามนี้เป็นสนามที่พี่ทำงานนะครับแกลงแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับที่มันโดดข้ามเนินดึงๆนะครับแกก็มาฝึกซ้อมนะครับช่วงเย็นเนาะก็เอานะฮะเอากลวยมาตั้งไว้นะครับก็ขี่วนไปวนมานะฮะก็ลองมาเล่นกับพี่เขาดูนะครับก็ไม่ง่ายนะครับบอกเลยว่าไม่ง่ายที่เราเห็นว่าเขาโดดนะครับดึงๆนะครับเนี่ยผมแค่วนกลวยเฉยๆเนี่ยยังยากเลย นะครับบอกเลยว่ายากนะครับ ก็คงต้องฝึกซ้อมพอสมควรนะครับทีนี้ก็ ปวดแขนนะครับล้านะครับปวดแขนนะฮะก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ <laughs> ก็รู้เลยว่าเป็นมือสมัครเล่นสมัครเล่นมากๆนะครับนะ แต่ว่าไอ้ช่วงล่างของ CRF ที่ว่าย้วยๆนะครับที่มันยุบเยอะๆนะฮะก็เป็นข้อดีที่ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยเพราะว่ามันใช้งานได้เหมาะกับงานของมันเนาะถนนแบบนี้ทางแบบนี้ก็เหมาะกับมันนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ไม่กลัวล้มเลยนะ ยางแบบนี้ไม่ค่อยกลัวล้มเท่าไหร่นะครับก็คือกลัวอย่างเดียวคือตรงทรายนะฮะตรง ทรายมันก็จะ สะบัดนิดนึงนะครับแต่ว่า handlebar ที่กว้างๆนะครับมันก็คุมอยู่นะครับนะ พี่แกก็ให้เทคนิคมานะครับให้เทคนิคมาว่าจริงๆเนี่ยท้ายมันจะเป๋ไปเป๋มาเท่าไหร่อะไรก็ช่างมันนะครับขอแค่เราคุมล้อหน้าได้นะครับถ้าเราคุมล้อหน้าได้ก็ยังไงมันก็จะมาตามล้อหน้าอยู่แล้วเนาะท้ายที่มันเซนะครับมันก็จะมาตามล้อหน้าอยู่แล้วเนาะเขาว่างั้นนะ ก็ลองฝึกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแกก็แนะนำให้ไปใช้รองเท้านะครับที่มันดีดีหน่อยนะครับเผื่อมันมีอุบัติเหตุล้มมานะครับมันจะได้ช่วยนะครับ ช่วยไม่ให้เจ็บได้นะ ก็ <laughs> ถามพี่แกก็รองเท้าคู่หนึ่งก็ไม่ถูกนะครับ คู่หนึ่งก็ ฮะ หลักหมื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ใส่บูทไปซะก่อนละกันนะครับซ้อมเล่นๆนะครับขำๆเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะจริงจังกับมันหรือเปล่าเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับ มันสนุกนะฮะถนนอะไรแบบนี้ฮะสนุกนะครับ มันได้อยู่ในทางของมันเนาะ แล้วเราก็ได้ใช้สมรรถนะ ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นทางของมันนะครับขี่เล่น ก็สนุกดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ อยากจะรู้นะครับว่า feeling การขับขี่แบบนี้เป็นยังไงนะครับก็ลองไปลองกันดูนะครับลองกันดูนะครับ การขี่ในสาย Enduro นะครับมันจะเป็นการเปิดอีกมิติหนึ่งเลยนะครับของการขี่รถจักรยานยนต์นะครับเราจะได้รู้เลยว่ามันยังมีเรื่องที่ท้าทายมากกว่าการ เค้นคันเร่งนะครับเมื่อก่อนเราเคยขี่รถเร็วๆเนาะมันจะทำให้เราตื่นเต้นแต่พอเราขี่เร็วบ่อยๆเนี่ยความตื่นเต้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงเนาะแต่ถ้าเรามาขี่บนทางฝุ่นนะครับทางลูกรังดูเนี่ยแค่ท้ายสะบัดนิดนึงเนี่ยมันก็ตื่นเต้นใจหายแล้วนะครับ <laughs> จริงๆนะ แต่ทีนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็มาฝึกนะครับฝึกเล่นๆนี่แหละครับไม่ได้ จริงจังอะไรมากมายนะครับมีรถแล้วก็เอามาฝึกกันนะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็ไม่รู้จะมีประโยชน์หรือสาระหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ลองดูนะครับมิติใหม่แห่งการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ CRF 250 rally สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ